ใต้แป้นstory สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับใต้แป้นstory นะครับ เชื่อว่าทุกคนยังอิ่มเอม รู้สึกดี รู้สึกยินดีกับ Milwaukee Bucks นะครับ แชมป์นี้ไม่ง่ายเลยนะครับสโมสรนี้รอแชมป์นี้มาถึง 50 ปีนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เขาได้เนี่ยเมื่อโอ้โหย้อนไป 50 ปีที่แล้วนะครับ สมัยคารีมอับดุลจาบายังเล่นอยู่ที่ Milwaukee Bucks นะครับ นั่นแหละคือแชมป์สุดท้ายนะครับ วันนี้ผมเลยอยากพามาดู 5 เหตุผลสำคัญที่ Milwaukee Bucks สามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไว้ได้ มีเหตุผลอะไรบ้างไปลองรับชมกันดูนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ นั่นคือฝ่ายบริหารของทีมนะครับ ผู้บริหารของทีมทำทีมได้ดีมากๆ เขาค่อยๆ ปั้นบัคมาจากทีมที่แบบไม่มีใครสนใจเลย ค่อยๆ ประกอบจิ๊กซอว์ทีละตัว 2 ตัวนะครับ อย่างแรกเมื่อเขารู้ว่ายานิสเนี่ยเป็นเบอร์ต้นของลีก เป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริงของลีกเนี่ยเขาก็เริ่มประกอบแกนหลักของทีม เขามองเห็นศักยภาพคิดมิดเดิลตันว่าสามารถพาทีมนี้ไปถึงแชมป์ได้ เขาเลยเอามิดเดิลตันกับยานิสเนี่ยอยู่กับทีมยาวๆมาก่อน เสริมแกร่งวงในด้วยบุ๊กโลเปสนี่คือผู้เล่นตัวใหญ่ที่ป้องกันที่ห่วงดี มีเกมรับที่ดี สามารถดีดออกไปยิง 3 คะแนนได้ นี่คือ 3 แกนหลักของทีมที่มีไว้ตั้งแต่เริ่มตั้งทีมนะครับ ส่วนที่เหลือถัดมาเนี่ยช่วงปิดฤดูกาลเขาทุ่มหมดหน้าตักไปแลกกับจูฮอลิเดย์2 ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่มีการ์ดจ่ายคอยคุมเกมดีๆ คนที่เล่นเหนียวๆนะครับ คนที่ป้องกันดีๆ เขามองว่าจูฮอลิเดย์เนี่ยจะมาเติมเต็มเกมรับ และก็เล่นเกมรุกได้ดี เขาเลยเลือกที่จะทุ่มหมดหน้าตัก นี่ถือว่าเป็นดีลที่ถูกต้องมากๆ อีก 2กำลังเสริมที่ไม่พูดก็ไม่ได้ PJ Tucker แม้ว่าในรอบชิงหรือว่าในเพย์ออฟเนี่ยแต้มจะต่ำมากๆ แต่นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญต่อทีมมากๆ เขาคอยเล่น Dirty Play เขาคอยประกบสตาร์ทีมตรงข้าม อีกหนึ่งตัวที่เขาเสริมทัพได้ดีมากๆ นั่นคือบ๊อบบี้พอร์ทิส บ๊อบบี้พอร์ทิสได้มาเสริมได้แบบว่าทั้งเกมรับและเกมรุก และเป็นคนที่มี energy ส่งต่อพลังงานให้เด็กรุ่นหลัง บ๊อบบี้พอร์ทิสเล่นเกมรับได้ดีมากๆ และเขาเป็นคนที่คอยปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมและแฟนในสนาม ตัวนี้ถือว่าเป็นการเติมที่แบบถูกจุดมากๆ ข้อแรกเนี่ยต้องชื่นชมนะครับว่าฝ่ายบริหารทำงานได้ดีมากๆ ในตลาดปีนี้นะครับ ข้อถัดมาคือในรอบชิงชนะเลิศ เหตุผลที่เขาเป็นแชมป์เพราะว่าฟินิกซ์ซันเนี่ยขึ้นนำไปก่อน 2 เกม ฟินิกซ์ซันมีโอกาสปิดเกมหลายครั้งมากๆ คริสพอลไปลื่นบูเกอร์โดนฮอลิเดย์ steal 2 moment สำคัญเนี่ยที่ฟินิกซ์ซันไม่สามารถพลิกเป็นแต้มแล้วก็ครองเกมนั้นไว้ได้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าซันขึ้นเกม 3 เมื่อไหร่ โอกาสเป็นแชมป์ง่ายๆนะครับ แต่ว่า ซันเนี่ยไม่มีใครมีประสบการณ์ในรอบชิงเลย แล้วก็โค้ชก็ใหม่ ผู้เล่นก็ใหม่ การขาดประสบการณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อที่ซันเสียเปรียบนะครับ ข้อถัดมาคือโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์นะครับ โค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยไม่ได้รับการพูดถึงเลยในเพย์ออฟปีนี้ แสงไฟจากสื่อเนี่ยส่องไปหาโค้ชมอนตี้วิลเลียมอย่างเดียว เพราะว่าโค้ชมอนตี้วิลเลียมพาคริสพอลพาเดวินบูเกอร์เข้าชิงชนะเลิศครั้งแรก นี่คือทีมพลังหนุ่ม ใครหลายคนเนี่ยก็สนใจแต่โค้ชมอนตี้วิลเลียมอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยมีใครให้ความสนใจโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เลย แถมแฟนๆบาสต่างหยีเขาด้วยซ้ำว่าโค้ชห่วยๆอย่างนี้แก้เกมก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่น่ารอดในรอบชิง นี่คือสิ่งที่ได้ยินมากที่สุดในก่อนรอบชิงชนะเลิศ ต้องบอกเลยว่าไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ย2ปีที่ผ่านมาเสียรางวัดไปมาก ปีที่แพ้แรปเตอร์พอโดนจับยานิสได้เขาก็หมดมุก ปีที่แล้วเจอฮีทฮีทจับยานิสได้ พวกเขาก็หมดมุก แต่ว่าในรอบชิงชนะเลิศปีนี้เขาเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนวิธีการเล่นของยานิส ยานิสไม่ต้องเล่นแบบเดิมอีกแล้ว เขามีจูมีมิดเดิลตัน ให้จูมิดเดิลตันเป็นแกนนำทีมในวันที่ยานิสไม่พร้อมเป็นผู้นำ ยานิสไม่ต้องเลี้ยงตะลุยเข้าไปเหมือนเดิมแล้ว เขาใช้รูปแบบใช้แบบแผนเข้ามาเล่นแทน เขาปลุกกำลังใจให้คริสมิดเดิลตันก้าวมาในช่วงเวลาสำคัญสำคัญคริสมิดเดิลตันหลายเกมบอดมากๆ แต่ช่วงเวลาสำคัญสำคัญเขายิงได้ตลอด อีกคนหนึ่งก็คือจูฮอลิเดย์ จูฮอลิเดย์เนี่ยถือว่าเป็นหมากเด็ดของไมค์บูเดนโฮเซอร์ ไมค์บูเดนโฮเซอร์ส่งจูฮอลิเดย์ไปตามติดคริสพอลนำ 2-0 เพราะคริสพอลหลังจากนั้นเขาตามติดคริสพอลจนคริสพอลเล่นไม่ได้ พอบูเกอร์ได้ 40 แต้มเล่นดี 2 นัด เขาเอาจูฮอลิเดย์ไปเกาะติดบูเกอร์ เอตันที่เล่นดีใช่ไหม เจอโลเปสอัดกันไปตัวต่อตัว และก็ถ่ายตัวสำรองลงมาทำให้ทีมดูดี เครดิตทีมปีนี้ยกให้ไมค์บูเดนโฮเซอร์นะครับ สร้างทีมได้ดีมากๆ แล้วก็ปรับหมากได้ดีมากๆ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ประเด็นถัดมาคือพระรองของ Milwaukee Bucks นะครับ นี่เป็นการเสริมทีมที่ถูกฝาถูกตัวมากๆ จูฮอลิเดย์เข้ามาด้วยสัญญาราคาแพง ใครหลายคนก็ต่างตั้งข้อสงสัยว่าผู้เล่นคนนี้จะตอบแทนทีมได้คุ้มหรือเปล่า แต่จูฮอลิเดย์เกมรุกมามาหายหายแต่เกมรับเขา world class ตลอด ไม่ว่าคุณจะส่งจูฮอลิเดย์ไปประกบเทยังไปประกบไคลี่ไปประกบคริสพอลไปประกบบูเกอร์ เขาทำหน้าที่ตัวประกบได้ดีมากๆ เราจะเห็นได้เลยว่าหลายต่อหลายครั้งจูฮอลิเดย์ขโมย steal จังหวะสำคัญสำคัญกระชากโมเมนตัมกลับมาให้ Milwaukee Bucks เขามาเป็นมือที่ 3 ให้มิดเดิลตันกับยานิสได้ดีมากๆ นี่คือคนที่ Milwaukee Bucks ต้องการนะครับ สถิติในรอบชิงจูฮอลิเดย์ถือว่าแจ่มแจ๋วมากๆ 16.7 คะแนนโดยเฉลี่ย 6.2 บล็อก แล้วก็มี 9.3 แอสซิสต์ อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ เขานั่นคือมิดเดิลตัน คริสมิดเดิลตันที่เรียกตัวเองว่าแบทแมน ใครหลายคนต่างมั่นใจว่าเด็กคนนี้มีความมั่นใจในตัวเอง เราจะเห็นได้ว่าบทบาทคริสมิดเดิลตันมากที่สุดตั้งแต่เขาอยู่กับ Milwaukee Bucks มา วงในให้ยานิสไปวงนอกเดี๋ยวมิดเดิลตันทำเอง แม้ว่าบางช่วงเวลาเขาจะหายไป แต่ว่าปีนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือ ช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลาทีมกำลังโดนไล่บี้มา คิดมิดเดิลตันจะขโมยจังหวะนั้นและยิงหนีให้ทีมได้ตลอด หรือว่าจะเป็นเกมล่าสุดเนี่ยคิดมิดเดิลตันนะครับในเกม 6 เนี่ยช่วงเวลาที่ 59 วินาทีเนี่ยมิดเดิลตันก็ยิงลูกยากตอกฝาโลงให้ซันเนี่ยกลับบ้านไม่ได้แชมป์นะครับเขาเป็นคนที่คอยยิง clutch shot บ่อยมากๆมิดเดิลตันถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังเสริมที่ดีมากๆ แล้วปีนี้เขามีฟอร์มที่ดีนะครับในเพย์ออฟมิดเดิลตันปีนี้สถิติเขานะครับโกยไปทั้งหมด 24 คะแนน 5.3 แอสซิสต์ 6.3 rebound แล้วก็เกมรับเนี่ยก็มาช่วยยานิสได้ดีมากๆ ถ้าวงในมียานิสวงนอกก็มีมิดเดิลตันนี่แหละที่คอยประคับประคองทีมนะครับ ข้อสุดท้ายคือยานิส antetokounmpo นะครับ นี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในลีกนะครับ แน่นอนใครก็ตามที่ได้แชมป์แกนนำหลักของทีมนั้นก็ต้องเป็นผู้เล่นมือหนึ่งของลีกนะครับ ยานิสเนี่ยช่วงหลังๆ 2-3 ปีมาเนี้ยโดนสับเยอะมากๆ ไม่ว่าจะโดนวิจารณ์เรื่องการที่เขายิง 3 คะแนนไม่ได้ ยิงลูกโทษไม่แม่น หรือว่า 2 ปีหลังในเพย์ออฟเนี่ยตัวเขาเนี่ยได้เปรียบแรปเตอร์แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเอาชนะแรปเตอร์ได้พลิกล็อกแพ้ในเกมนั้น ปีที่แล้วตามหน้ากระดาษดูเหนือกว่าฮีทแต่สุดท้ายแล้วก็เสร็จอีลิกสโปเอลตาโดนแก้เกมได้เมื่อไหร่ ยานิสก็ไปไม่เป็นเมื่อนั้น จนสื่อหลายสื่อนะครับบอกว่ายานิสเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นที่ไร้แหวน อาจจะเป็นของปลอมทำเหมือน สถิติดีในฤดูกาลปกติ แต่เข้าเพย์ออฟทีไรตกม้าตายทุกที จากผู้เล่นพัฒนาตัวเองยอดเยี่ยมในปี 2017 นะครับ ปี 2019 ปี 2020 เขาเป็น MVP ของลีก ปีที่แล้ว 2020 เขาก้าวมาเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมของลีก ยานิสพัฒนาตัวเองได้ดีมากๆ เกมรุกเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธเขาได้ และไม่มีใครหยุดเขาอยู่ การข้ามเข้าหาห่วง การไดเข้าหาห่วง การเล่น post play ยิงระยะกลาง นี่คืออาวุธร้ายของยานิส และยิ่งในรอบชิงชนะเลิศนะครับ จุดอ่อนของเขาอย่างลูกโทษเนี่ย ต้องบอกเลยนะว่าเขาพัฒนาลูกโทษมาตลอด แล้วมันเห็นผลในรอบชิงพอดี ในรอบชิงชนะเลิศเกม 6 เนี่ยเขายิงลูกโทษ 19 ครั้งลง 17 ลูก เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ซีรีส์เน็ตแล้วที่ยิงลูกโทษห่วยๆเขาเอาเวลาหลังจากเกมเนี่ยไปฝึกซ้อมลูกโทษต่อ เพื่อให้พัฒนาเปอร์เซ็นต์ได้ดีขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยผมสังเกตมาว่ายานิสเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า 50-60% เลย แม้ว่าจะมีจุดอ่อนหลายอย่าง แต่เขาก็พัฒนาจุดอ่อนนั้นตลอดเวลานะครับ เชื่อเหลือเกินว่าผู้เล่นคนนี้จะพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโอกาสมากๆนะครับ เขายังอายุ 26 เท่านั้นเอง ตอนนี้เขาคว้ารางวัลสำคัญสำคัญมาได้หมดแล้ว และปีนี้เขาเหมือนเริ่มรู้แล้วว่าเขาจะต้องเล่นยังไง เขารู้แล้วว่าศักยภาพสูงสุดเขาต้องเล่นด้วยวิธีไหน รอดูได้เลยว่าอนาคตข้างหน้า ยานิสจะสร้างตำนานของตัวเองก้าวไปเป็นหนึ่งใน forward ที่เก่งที่สุดในลีกคนหนึ่งนะครับเอาล่ะนี่คือ 5 เหตุผลที่ Milwaukee Bucks คว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ยินดีกับแฟนบัคทุกคนด้วย พวกคุณเหมาะสมกับรางวัลนี้อย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ